สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่กันที่Lake Tekapo ใช่ไหม โดยปกติแล้วถ้าเรามาที่เนี่ย เราก็ต้องแวะที่ร้านอาหารญี่ปุ่นชื่อร้านว่าโคฮัน Restaurant เพราะว่าจะได้กินแซลมอนที่สดมาก เพราะว่าที่ที่ตั้งที่เนี่ยที่ Lake Tekapo มันอยู่ใกล้กับที่ Lake Pukaki
อืม
ซึ่งเป็นแหล่ง เลี้ยงแซลมอนอยู่ นั้นวันนี้เราก็คือเราสั่งอาหารคือแซลมอนด้งอันนี้
อืม
แล้วก็
เบนโตะ
เบนโตะ แล้วก็ เทมปุระ อาเกโดชิโทฟุเรามาดูกันอาหารเป็นยังไงนะคะ
ปกตินะที่เนี่ยนะคนเยอะมากเลยตอนที่แบบ ประเทศเปิดอะ
เพราะว่าอะไร
ทัวร์มาลงด้วยแล้วอาหารก็อร่อยแล้วก็ที่แน่ๆวิวสวยมากค่ะ
เพราะว่าอะไร อันนี้มันคือ
วิว Lake Tekapo
แล้วก็เห็น church ไหม church อยู่ไหน church ได้นะ
นั่นไงนั่นไงเชิญอยู่นั่นไง
ไหนไหนไหน เขาเรียกว่า church อะไรนะ แมคเคนซี่เหรอ
บาร์เชฟ อะไรเชฟบาร์
Shepherd Church ตรงนู้นค่ะ
อย่า
มันคือ church อะไร
จำไม่ได้
ให้ไปดูในคลิปของเราเนาะ
อืม
เราเคยทำรีวิวไปแล้วใช่ไหม เกี่ยวกับ
ใช่
church นั้นใช่ไหม
ค่ะ อ่ะเราก็ได้มาแล้ว โคฮันด้น โนโคฮันเบนโตะเซต กับแซลมอนด้น
ไหนมันมีอะไรบ้างไอโคฮันเนี่ย
แซลมอนซาซิมิ คัตสึ กุ้งทอด เทอริกิแซลมอนปลาหวานเอ้ยไข่หวานอิดามะเมะ ข้าวญี่ปุ่นมิโซะซุป
เท่าไหร่ 30 ดอลอ่ะ
30 ดอล
จานนี้
มีแซลมอนไข่ปลาขิงข่าตะไคร้
แซลมอนด้ง
มิโซะซุปอิดามะเมะ
ชุดรวมเทมปุระมีกุ้งหนึ่งอัน อะไรนะเนี่ยซูกินี่
ซูกินี่
แครอท แล้วก็คุมาระ แล้วก็มะนาวมันหนึ่ง แล้วก็มีผงกะหรี่มั้ง แล้วก็ซอส
แช่
เดี๋ยวเรามาลองกันนะคะ อันนี้เลย ว่ามันสดแค่ไหน โอเค ปาด แซลมอนจากเลคพุกากิ ตกมาเมื่อวานเลยเนี่ย
อาจจะ Lake Tekapo ก็ได้
แล้วก็ แล่กันเลยวันนี้สดๆ มาบนข้าวหุงร้อนๆ
ผิดซอส
เอาผิดซอส โอเค ซอสนี้หน่อย ไม่เล่นมุกนะคะ แต่ไม่ค่อยจะดีละ ชิมหน่อย
โอ้โหเปื้อนเลยโอ้โหย้อย ไม่ใช่ดิฉันต้องถ่ายให้ รสชาติเป็นไงบ้าง
อืม อร่อยมาก อร่อยจริง ข้าวยังอร่อย
นี่อะไรคะ
อาเกดิชิโทฟุมันคือเต้าหู้ทอดพร้อมกับน้ำซอสซีอิ๊วสักอย่าง
อ๋อเทมปุระ
แล้วก็มีซีวีดโรยมาใช่ไหมอันนี้คืออะไรแดงๆอ่ะ
พริกหยวก
โอ้โหมันเป็น fusion food อยู่ๆก็มีพริกหยวก capsicum มาเฉย งงนี่งงอีก ไหนลองดูสิ
แล้วโฟกัสไม่ได้ เดี๋ยวนะ
ซอส เยิ้มๆ
อืม โฟกัสไม่ได้หรอกนะไป
อืม อืม อืมร้อน
คน
อร่อย ขอเอากลับไปเหมือนเดิมขอซอสเพิ่ม มาลองกันที่กุ้งเทมปุระนะคะ ต้องทำยังไงอะ
จิ้มกะหรี่ไปนิดนึง
จิ้มกะหรี่ก่อนเนาะ แล้วไงต่อ
จิ้มเทมปุระซอส
เทมปุระทอด พูดไม่เป็นคำนะคะ ชิมสิ กุ้งมันคือกุ้งมันคือกุ้งเหยียดมันคือกุ้งที่แบบเหยียดมาก เหยียด เหยียด
เมา
อร่อย ของเพิ่มเป็นไงมั่ง
อร่อยค่ะ
อะไรมั่งเป็นอะไรเป็นยังไง มีอะไรที่เมื่อกี้บอกว่าเค็ม
อ๋อปลาแซลมอนเทริกิมั้งแต่เหมือนปลาเค็มหน่อยๆแล้วก็เนี่ยแต่อันนี้ดีจริง
ไหนดูสิ
ดีจริงๆเนาะ
เราจบแค่นี้เลยได้ไหม
ค่ะ
เอาเป็นว่าวันนี้อร่อยไหม
อร่อยค่ะ
อร่อยมากถ้ามาก็แนะนำให้มาเพราะว่าที่นี่มีแซลมอนสดให้กินตลอดเวลา
ค่ะ
กับวิวสวยๆนั้นวันนี้แค่นี้นะคะ
สวัสดีค่ะ